ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องอาสาชอบช่วยอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปรีวิววิทยุสื่อสารครับ เดี๋ยวผมจะพูดรายละเอียดให้ฟังอีกครั้งนะครับ เครื่องนี้จะเป็นเครื่องวิทยุจีนแดง เป็นเครื่องวิทยุจีนครับ นี่ครับ ยี่ห้อเบลเฟงครับ ยี่ห้อเบลเฟงเป็นเครื่องผิดกฎหมายครับ ไม่มีปอท ผมไม่แนะนำให้ประชาชนทั่วไปใช้นะครับ ประชาชนทั่วไปผมไม่แนะนำให้ใช้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องผิดกฎหมายครับ เป็นเครื่องผิดกฎหมาย แต่ถ้าหน่วยงานไหนที่ได้รับการยกเว้นการใช้วิทยุเถื่อนก็สามารถใช้ได้ครับ อย่างเช่น ยกตัวอย่างอาสากู้ภัยครับ เพราะเขาไม่มีเงินเดือน แล้วก็ถ้าวิทยุของกู้ภัยที่มีปอทก็เป็นที่หน่วยงานแจกให้ใช้ครับ ซึ่งมันไม่พอครับ ก็ต้องควักเงินซื้อเองครับ ราคาไม่แพงครับ เครื่องนี้ก็อยู่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทครับ นี่ครับเบาเฟง เครื่องนี้ครับ ไม่ เครื่องนี้ก็ไม่มีปอทอีกครับ ผมซื้อมาใช้ เครื่องนี้จะอยู่ประมาณเก้าร้อยครับ อันนี้ก็จะเป็นเสาอากาศสไลด์สิบท่อนสั้นแบบสั้นนะครับ อันนี้ก็จะเบาเฟ้งเหมือนกันครับ นี่ครับ เครื่องนี้จะเป็นลายพราง เครื่องนี้จะเป็นสีดำนะครับ ไม่มีปอทเหมือนกันครับ และอันนี้จะเป็นวอแดงครับ วิทยุสื่อสารเครื่องแดง เสาสไลด์สิบท่อนยาวนะครับ วิทยุสื่อสารเครื่องแดงเครื่องนี้มีใบอนุญาตปอทใช้อย่างถูกต้องครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ ว่าปอทเป็นลักษณะยังไงอะไรยังไงครับ ขออนุญาตแป๊บนึงครับ นี่ครับ ปอทก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าครับ นี่ครับ จะมีตาคุดแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ ขออนุญาตแป๊บนึงครับ ผมอยู่ที่มือ นี่ครับ นี่คือปอทตาคุดนี่ครับ เครื่องแดงสำหรับประชาชนทั่วไปใช้ได้หมดครับ เครื่องแดงประชาชนทั่วไปใช้ได้หมดครับ แต่ต้องไปจดใบอนุญาตจากกสทช.แล้วก็ไม่ได้สอบใช้นะครับ ไม่เหมือนนักวิทยุสมัครเล่น ถ้าเป็นนักวิทยุสมัครเล่นใช้เครื่องดำหรือเครื่องแดงครับ แล้วก็ต้องไปจดใบอนุญาต แล้วก็ต้องสอบนักวิทยุสมัครเล่นอีกครับ นี่ แต่ประชาชนทั่วไปใช้ได้หมดครับเครื่องแดงว่า แต่ถ้าไม่มีปทก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ ถ้าไม่ใช่หน่วยงาน เดี๋ยวโดนจับมามันจะ ไม่คุ้มครับ เครื่องประมาณ เครื่องเครื่องละสองสามพันแต่เราใช้แบบไม่มีปท หรือเครื่องละหกเจ็ดร้อยเราใช้ไม่มีปทใช่ไหมครับ พอเจ้าที่กสทช หรือตำรวจ ตรวจค้นพบก็จะ โดนจับนะครับ โทษปรับประมาณห้าหมื่นบาท จำคุก ห้าขออภัยครับ โทษปรับหนึ่งแสนบาท จำคุกห้าปี หรือทั้งจำทั้งปรับครับ ไม่แนะนำให้ใช้เครื่องเถื่อนครับ ถ้าไม่ใช่หน่วยงานที่ยกเว้นครับ อย่างเช่นอาสากู้ภัย นะครับ ถ้าเป็นนักวิทยุสมัครเล่นก็ต้องสอบจดใบอนุญาตถูกต้องครับ ถ้า เป็นประชาชนทั่วไปไม่แนะนำให้ใช้เครื่องเถื่อนครับ ถ้าไม่ใช่อาสากู้ภัยตำรวจหรือหน่วยงานที่ได้ รับการยกเว้นครับ และประชาชนทั่วไปก็ไม่สามารถใช้วอดำ ได้นะครับ ถ้าไม่มีใบอนุญาตแล้วก็ ไม่ได้เป็นนักวิทยุสมัครเล่น หรือเป็นหน่วยงานที่เขาให้ใช้ ใช้ไม่ได้นะครับ ผิดกฎหมายนะครับ โดนจับเหมือนกันครับ โทษปรับก็เท่ากันเลยครับ ปรับหนึ่งแสนบาท จำคุกห้าปี หรือทั้งจำทั้งปรับครับ นี่ครับ ของผมก็มีหลายเครื่องอยู่ครับ เดี๋ยวผมมารีวิวแค่นี้ครับ เครื่องอันนี้ก็เป็น เครื่องเถื่อนครับ เครื่องเบาเฟงผิดกฎหมาย แต่อาสากู้ภัยจะใช้อยู่นะครับ ราคาถูกครับ เพราะว่าเขาได้ยกเว้นครับ เพราะอาสากู้ภัยมันจะไปจดอนุญาตไม่ได้ครับ ถ้าเป็นกู้ภัยประจำ ที่มีวิทยุที่หน่วยงานแจกให้ก็จะมีปทครับ แต่ถ้าเป็นอาสากู้ภัยต้องซื้อเองครับ แต่ถ้าไปจดใบอนุญาตก็ผิดกฎหมายดีครับ เพราะว่า จดใบอนุญาตมันเป็นความถี่ของ นักวิทยุสมัครเล่นเราเอามาใช้ในย่านกู้ภัยก็โดนจับเหมือนกันครับ ผมต้องขอโทษขออภัยที่มีเสียงรบกวนเข้ามานิดหนึ่งครับ แล้วก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องอาสาชอบช่วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะ รีวิวกระเป๋ายา จาก Lazada ราคา สามร้อย บาทนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ